แผนลับจอมพลป.ใช้เพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ขนสมบัติชาติซุกถ้ำฤาษีในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2ค่ะหรือราวปี 2485 ถึง 2486 จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมีโครงการเร่งด่วนเตรียมจะย้ายเมืองหลวงไปอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะโดยก็ได้วางแผนว่าจะย้ายเมืองหลวงไปตั้งที่เพชรบูรณ์เพราะว่าประเทศไทยกำลังตกอยู่ในภาวะสงครามกรุงเทพก็ถูกโจมตีจากการทิ้งระเบิดอย่างหนักจากฝ่ายพันธมิตรแล้วก็เห็นว่าเพชรบูรณ์เนี่ยก็เป็นเมืองที่มีความเหมาะสมที่จะเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ได้เพราะมีชัยภูมิเหมาะสมมีภูเขาล้อมรอบแล้วก็มีเส้นทางคมนาคมเข้าออกเพียงทางเดียวมีภูมิประเทศสวยงามอากาศดีตั้งอยู่ตรงกลางของประเทศทั้งยังเป็นศูนย์กลางทั้งภาคเหนือกับภาคอีสานแล้วก็กรุงเทพด้วยทั้งยังต้องการสร้างเพชรบูรณ์ให้เป็นฐานทัพลับเพื่อซ่องสุมกำลังเอาไว้ไปขับไล่กับญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะในการดำเนินการก่อสร้างนครบาลเพชรบูรณ์รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้ออกคำสั่งครั้งแรกในวันที่ 13 มีนาคม 2486 ดำเนินการร่างพรก.จัดระเบียบราชการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์กำหนดให้ราชการบริหารส่วนภูมิภาคจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นนครบาลเพชรบูรณ์และดำเนินการอพยพราษฎรมาตั้งหลักแหล่งที่เพชรบูรณ์ค่ะพร้อมกันนั้นก็ได้ย้ายที่ทำการรัฐบาลตลอดจนย้ายสถานที่ราชการมาตั้งที่เพชรบูรณ์ด้วยมีการทำพิธีสร้างหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ที่บ้านบุ่งน้ำเต้าอำเภอหล่มสักแล้วก็มีการย้ายส่วนราชการสำคัญต่างๆค่ะเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงยุติธรรมกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นต้นค่ะในด้านการทหารนั้นก็ได้ย้ายโรงเรียนนายร้อยจปร.มาตั้งที่บ้านป่าแดงตำบลป่าเลาอำเภอเมืองมีการตั้งค่ายทหารที่ตำบลหนองไข่อำเภอหล่มสักตั้งกระทรวงกลาโหมย้ายกองทัพอากาศกรมยุทธโยธาคลังแสงและก็โรงงานช่างแสงกรมพลาธิการกรมยุทธศึกษากรมเสนาธิการทหารบกกรมเสนารักษ์ทหารบกกรมเชื้อเพลิงและอื่นๆอีกค่ะต่างก็มีการโยกย้ายมาอยู่ที่เพชรบูรณ์แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการสร้างเมืองหลวงใหม่ตามนโยบายของจอมพลป.นั่นเองค่ะจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้วาดผังเมืองใหญ่2แห่งค่ะคือบริเวณเพชรบูรณ์แล้วก็บริเวณหล่มสักและหล่มเก่ามีการกำหนดให้กระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยกระจายการตั้งไปอยู่ทั่วจังหวัดโดยไม่ให้กระจุกตัวกันอยู่แต่ในเมืองเหมือนกรุงเทพนะคะจนเดือนตุลาคมค่ะปี 2486 ก็ได้มีการปรับปรุงเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ให้เป็นนครบาลเพชรบูรณ์เพื่อที่จะรองรับการก่อสร้างแล้วก็ขยายตัวของเมืองหลวงใหม่ของประเทศไทย การก่อสร้างเมืองหลวงใหม่นี้นะคะ ก็ได้ดำเนินการโดยเร่งด่วน แล้วก็ถือเป็นความลับด้วยค่ะ เป็นความลับทางราชการ เพื่อไม่ให้ข้าศึกรู้แผนการค่ะ กระทั่ง 20 กรกฎาคม 2487 รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็เสนอพรก.ระเบียบราชการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ พุทธศักราช 2487 ต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่ออนุมัติเป็นพรบ.มีผลดำเนินการอย่างถาวรตลอดไปค่ะ แล้วจากนั้นก็มีการขนย้ายทรัพย์มีค่าของชาติค่ะ อย่างเช่น ทองคำแล้วก็ทรัพย์สินในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ต่อมาทรัพย์สินที่มีค่าของทางราชการหลายอย่าง โดยเฉพาะทองคำสำรอง ก็ถูกเคลื่อนย้ายมาไว้ที่ถ้ำอันมั่นคงปลอดภัย แล้วปัจจุบันเขาเรียกถ้ำนี้ว่าถ้ำฤาษีค่ะ แต่ในที่สุดสภาผู้แทนราษฎรลงมติไม่อนุมัติค่ะ ด้วยคะแนนเสียง 48-36 ด้วยเหตุผลว่าเพชรบูรณ์เป็นแดนกันดารภูมิประเทศเป็นป่าเขาแล้วก็มีไข้ชุกชุมค่ะ เมื่อเริ่มสร้างเมืองนั้นผู้ที่ถูกเกณฑ์ไปทำงานล้มตายกันเป็นจำนวนมากเป็นพันๆคน ถือว่าเป็นการดับฝันที่จะให้เพชรบูรณ์เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเอง การสร้างเมืองหลวงใหม่ขณะนั้นนอกจากจะเป็นงานลับแล้ว ก็ยังต้องทำอย่างรีบเร่งด้วย แล้วก็ด้วยงบประมาณจำกัด วัตถุที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ไผ่ค่ะ แม้แต่บ้านสุขใจซึ่งเป็นทำเนียบริมแม่น้ำป่าสักเป็นที่พักของจอมพลป.แม้จะดูใหญ่โตนะคะ แต่ว่าก็ทำด้วยไม้ไผ่ทั้งหลังค่ะ โรงพิมพ์พันธบัตรมิดชิดกว่าทุกแห่ง แต่ก็แค่ล้อมรั้วสังกะสี สิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็ผุพังไปแล้วค่ะ ตามกาลเวลาไม่ได้เหลือร่องรอยอดีตไว้ นอกจากศาลหลักเมืองนครบาลเพชรบูรณ์ค่ะ ที่ทำด้วยปูนซีเมนต์ซึ่งก็เป็นอนุสรณ์สถานเพียงแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในขณะนี้ค่ะ แนะนำหนังสือรานอลิลาดพ่ายค่ะ หนังสือทรงคุณค่าจากบทความของนักเขียน 9 ท่าน จัดทำพิเศษสำหรับแฟนๆ สถาบันทิศทางไทยค่ะ พิเศษวันนี้หนังสือพร้อมเสื้อราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนเสื้อมีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือไม่ถึง 150 ตัวแล้วค่ะ รีบๆกันหน่อยนะคะ
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663